Miss Universe แอนนาเสืองามเอี่ยม ตุ๊บไม่เข้ารอบ สิบหกซะงั้น แต่ได้รางวัล Team Lead กับรางวัล Social Impact เอ๊ะ ยังไง คนที่ได้รางวัลส่วนใหญ่เนี่ย จะต้องเข้ารอบทั้งนั้นนะ ใครอยากแจ้งแถลงไขฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้แอนนาเสือด้วยนะ กอดกอดน้องแอนนานะคะทำได้ดีมากทำได้ยอดเยี่ยมทำได้สวยที่สุดแล้ว ล่าสุดนะคะได้ยินว่ามีสปอนเจ้าดังนะคะ เป็นค่ายรถยักษ์ใหญ่จากประเทศแคนาดาเนี่ย จะจ้างน้องแอนนาด้วยนะโหตลอดการประกวดที่ผ่านมาค่ะ สปอนเอ่ยลูกค้าเอ่ยหลายเจ้าเรียกแอนนาไปถ่ายงานเยอะมากนะคะ มีสื่อหลายเจ้าก็เข้ามาสัมภาษณ์เยอะมากด้วย ก็แปลกใจเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะว่า เฮ้ย การเดินก็ดี หน้าผมก็ดี present inner พลังบวกมาเต็มขนาดเนี้ย ไม่สมควรที่จะเข้ารอบ สิบหก คนหน่อยหรอ มันแปลกไปไหม ชุดประจำชาติก็ present ได้งดงามมากเลย แต่มีประเด็นหนึ่งคือเรื่องของห้องดำค่ะ หลายคนบอกว่าเป็นห้องเชือด เป็นห้องแดนสนธยา เป็นห้องลี้ลับที่ไม่มีใครรับรู้ได้ อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าแอนนาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็เลยตัดคะแนนเยอะ พูดแล้วมันไม่ touch ใจกรรมการหรือเปล่า อืมไม่ touch ใจกรรมการหรือเปล่ายังไงไม่รู้ แต่สปอนเซอร์หลายเจ้าเข้ามาก เอองงเหมือนกันนะ มีคนวิจารณ์หนักมากว่าปีนี้เนี่ยมิสยูก็ไม่สมมง เพราะว่ามีคนที่สมมงกว่าอีก ดูอย่างแอนนาสิคะ ควรที่จะอย่างน้อยอ่ะสิบหกก็ต้องควรเข้าก็ไม่ได้เข้า หรือมีหลายๆประเทศหลายๆคนที่ไม่สมควรเข้าเดินไม่เป๊ะ speed ไม่ปังก็ได้เข้าไปเฉย เปิดมิติใหม่ให้กับหลายๆประเทศที่ไม่เคยเข้ารอบก็ได้เข้าไป แต่ดิฉันงงแอนนาได้สองรางวัล แต่ไม่เข้ารอบได้ยังไงอะล่าสุดแอนนาก็ร้องไห้เสียใจหนักมากนะคะ ก็มีเพื่อนๆต่างชาติเนี่ยก็มารุมแห่ให้กำลังใจก่อนกันขนาดนี้อะเออทำไมกรรมการมองไม่เห็นงงเหมือนกัน และประเด็นคือแม่แอนจักรพงศ์ที่ยอมซื้อ Miss Universe เป็นเจ้าของเวทีแท้ๆกลับไม่ได้มีผลใดๆต่อการประกวดเลยอะเอองงเหมือนกันนะ สีหน้าตอนนี้นี่แอนนาก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ อยากจะกอดกอด ไม่ว่ากรรมการใครจะว่าไงช่างมันแอนนาโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็โฟกัสกับลูกค้าคนอื่นๆ เราจะดังและปังยิ่งกว่าการเป็นมิสยูอีก เพราะว่ารางวัลตำแหน่งใดๆก็ตามมันเป็นเพียงแค่ของนอกกาย แต่สุดท้ายอ่ะภายในของเราที่เราหนักเป็นนักสู้อ่ะสมกับชื่อว่าเป็นแอนนาเสือเนี่ย จะทำให้เราอ่ะโบยบินได้ไปไกลมากกว่า Miss Universe อีก เป็นกำลังใจให้กับน้องแอนนาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ติดตามน้องแอนนากันต่อไปด้วย และถ้าอยากได้พลังบวกพลังดีๆ อยากปลดล็อกศักยภาพปลดล็อกชีวิต ทักหน้าโปรไฟล์หาดาได้เลยนะคะ